เราต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณสัก3 ฉัตร ประมาณเนี้ย ครับบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยให้เพียงพอ
ครับมา EP นี้นะครับ เราก็จะมาดูแม่พันธุ์ยางกันนะครับ ว่า วิธีการตัดแม่พันธุ์ยางเนี่ยนะครับ ว่าขั้นตอนการตัดเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ พ่อกันดูนะครับว่า วิธีการเลือกพันธุ์ยางของพ่อเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนครับพ่อ
กิ่งพันธุ์เนี่ยเราเลี้ยงไว้โดยเฉพาะมันมีหลายสายพันธุ์ เราปลูกไว้2 คู่มือ ระยะของต้นแม่พันธุ์ ซึ่งพันธุ์ยางนี่รับรองจากศูนย์วิจัยยาง
อ๋อครับ
เป็นคนที่มอบสายพันธุ์ยางให้ ทีนี้กิ่งพันธุ์เนี่ยเราเลี้ยงคู่กันกับต้นกล้าเมล็ด กิ่งพันธุ์เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าในภาคอีสานของเราเนี่ยมันมี RRIM 600 แล้วก็ RIP 251 ที่นิยมกันมากที่สุด วิธีการเลี้ยง เราต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณสัก3 ฉัตร ประมาณเนี้ย ครับบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยให้เพียงพอ เพื่อการลอกตาใช้กิ่งตา ตามก้านตาที่สมบูรณ์ แล้วก็ไปทาบ ต้นกล้าเมล็ด อยู่อีกแปลงหนึ่ง ส่วนแปลงแม่พันธุ์เนี่ยเราจะเลี้ยงไว้เป็นเฉพาะ ของมันต่างหาก ของพ่อนี่เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้แปลงใหญ่จะอยู่อีกด้านหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสกุลของ RRIM 600 1,600 ที่คนใช้เยอะ ที่คนปลูกกันทั่วภาคอีสานเยอะมากที่สุด
ปลูกประมาณกี่ปีครับปลูกพันธุ์อย่างนี้นะครับ
ตัวนี้ไม่มีกำหนดไปตลอด 30-40 ปีก็ได้เพราะว่าเราล้างตลอดปีละครั้ง
อืมก็จะ อืม อืม
เราล้างใช้กิ่งพันธุ์
อืม
เราจะไม่ปล่อยให้ต้นมันโต ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาอย่างนี้นะครับมีแมลงมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็ อ๋อไม่มีครับ
อืม
เป็น แมลงนี่ไม่มีหรอกครับมีแต่ว่าบำรุงน้ำ บำรุงปุ๋ย แล้วก็ป้องกันไฟไม่ให้เข้า
อืม
ก็แค่นี้เองพันยาง ไม่ต้องพ่นปุ๋ยพ่นอะไรมากมาย
อืม
ครับผมบำรุงน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดิน ก็โอเคแล้ว ประมาณ3 ฉัตร 4 ฉัตรไม่เกินนี้
อืม
ปีหนึ่งจะได้ใช้อยู่2 รอบแม่พันยาง
ครับครับ
ครับ
แล้วพ่อตัดอย่างนี้นะครับแล้วเอาไปใช้อะไรต่อนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์เราตัดเพื่อเอาก้านตา
อืม
เพื่อเอา ตายางเขาเรียกก้านตาเนี่ย เอาไปทาบ ต้นสต๊อกที่ก้านเมล็ดอยู่ในแปลงอีกแปลงหนึ่ง ครับ
อืม
เราก็มีวิธีการตัด จะตัดเป็นท่อนๆนะครับตัดเป็นฉัตรนี่เขาเรียกว่าเป็นฉัตร หนึ่งฉัตรสองฉัตร นี่ฉัตรที่สามที่สามนี่มันคือมันใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้ต้องไปตัดทิ้ง เราเอาเฉพาะที่ว่าก้านตาที่สมบูรณ์ ไม่อ่อนมากไม่แก่มาก ตายางเนี่ยมันมีลักษณะอยู่ สองอย่างสามอย่างประมาณตาก้านใบ แล้วก็มีตาคิ้วด้วยนะตาคิ้ว ตาคิ้วแล้วก็ตากุ้งตากุ้ง ยาวๆ นี่ก็คือตาคิ้วครับนี่ตาคิ้ว
อ๋อครับ
อันนี้ตาก้านใบ
อืมครับ
ส่วนใหญ่เขานิยมใช้ตาก้านใบคือตัวนี้ ตาคิ้วนี่เขาไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าไข่ตาด้านในน่ะมันน้อย การงอกไม่ค่อยดี
ครับ
ตัวนี้จะงอกดีแล้วก็ตาสีน้ำตาล ตาสีน้ำตาลเนี่ย ก็ คนนิยมใช้น้อยครับ คนงานใช้น้อย
อืม
มีสามอย่าง
อ่า
จะมีวิธีการใดต่อไปนะครับ ติดตามชมใน EP ถัดไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ